สุขสบายดีพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นพ่อเฒ่านะ อะไรมาแล้วเพิ่น <laughs> พี่น้องเอ้ย มาปะเพิ่น <laughs> สบายดีพี่น้อง มันมาอันนั้นเนาะ มันนี่ก็มาโม้บุญพี่น้องเอ้ย มาฮะ
มาทางแดง
โอ้ย เจ้าละมาถ่า <laughs> คิดว่าเพิ่นมาฮอดแล้วได้ ฟ้าวมาบ่แล้วบ่มา <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นมาฮอดแล้ว เพราะว่ายังบ่ทันฮอด โม่พี่น้อง ไปโม้บุญกัน มานำหลาย หลายผู้หลายคนอยู่นะพี่น้อง ย่านรถเฮาแดดไปเบิ่ง อันนี้ก็สิเข้าไปโม้บุญเนาะพี่น้อง เป็นเฮ็ดป้างเฮ็ดเปิ้งพี่น้อง ก็สิเป็นโม้บุญนะพี่น้อง โอ้ย ทางเต็ม เจ๊หน้าแดงก็มาพี่น้อง ผลงานขยันวับวับวับพี่น้องเอ้ย แม่น โอ้ ให้บุญนำป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือหน้าแดงเป็นแว่นแล้ววะ เด้ พี่น้อง
เจ๊ขึ้นอยู่ในหันบ่อย
เออ เจ๊หน้าแดงเป็นฮู้จักโลดว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยนะ
เจ๊หน้าแดงก็ไม่ยังไม่พี่น้อง
เออ มาคู่
โอ้ย ขาดคู่บ่ได้
โอ้โหพี่น้อง
เอาแน่นะ
ขาดคู่แล้วมันแล้วเนาะพี่น้อง
เออ ต้องมาเป็นคู่
เออ โม้บุญกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางการโม้บุญเนี่ย กินข้าว กินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้อง ต้องว่ากัน ยังอยากไปโฮมนำกันอยู่ตั้งไหนกัน
ไปเลยไหม
เออ คันมีคู่แล้วซ่างไปพุ่นเพิ่นว่า เจ๊หน้าแดงว่าซะ เจ๊หน้าแดงน่ะขาดคู่บ่ได้ มากับคู่โลดพี่น้องเอ้ย เออ เจ๊พี่น้องเอ้ย
คู่ของเจ๊หน้าแดงคือมี
เออ เจ้าพี่น้องเอ้ย
คืนก็ไปนอนนำกันได้ บ่ได้ปากันได้
โอ้ ไปได้ผีบ่ได้หลอกอีกบ่
คือเก่า
คือเก่า ยังมาหลอกอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ยังมาคือเก่า
ยังมาหลอกคือเก่าว่าซั่น
ยังมาดีเด้ คู่ดีเด้
เออ
เจ๊หน้าแดงได้ไง
เออ เดี๋ยวนี้ขาด บ่ขาดคู่แล้วเดี๋ยวนี้
ขาดบ่ได้เด้อตอนนี้นะ
เออ ใช้ไปหาหน่อไม้นั่นได้อยู่บ่ ไผไปหาน่ะ
บ่ ทางใดหน่อไม้ สามคนอยู่บ่อยากพอแกง
โอ้ ใช่หาว่าหน่อไม้หลายหาว่า ห้วยเจียวหาว่า
บ่ บ่ได้ไปห้วยเจียว
ไปไสซะ
ไปหนองห้วยนี่
โอ้
แก่นนี่
โอ้ มันบ่ทันได้ออกได้เอ่ยหยังดอก เห็นว่า
แหม คนบ่มีแต่ทางเฮาซะ
เมื่อวานนี่ไปแข่งฝนอยู่ว่า ปกติหนามาแล้วเป็นหวัดปีดๆ ไปแข่งบุญบั้งไฟพุ้นนะ ไอ้บุญบั้งไฟ
ไปบ่ชวนเจ๊หน้าแดงไปนำเนาะพี่น้อง
โอ้ย ซั่นว่า เออ คันไปนำผู้ที่กันฝนอยู่นี่นั่น
เจ๊หน้าแดงไปนำกันฝนเด้อพี่น้อง
เออ เป็นจังมัน กันว่าผีผัวเพิ่นก็ยังบ่หลอกคือเก่าพี่น้อง อดีตผัวบ่แม่นผัว อดีต
อดีต แยกทางกันไปแล้วพี่น้อง 4 ปีไปแล้ว
เออ แยกกับเพิ่นยังอันนั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นยังคิดฮอดลูกเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
เพราะว่าเพิ่นจะเห็นหน้าลูกเพิ่น
แม่น เพิ่นก็เลยมาหาลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาก็แม่น แม่น
มาก็เลยบ่เห็นซ้ำ
แม่นพี่น้องเอ้ย
หิวแล้วพี่น้องตอนนี้
ว่าซะมางัดงัด
งัดงัดก่อนพี่น้อง งัดตัวได้ก่อนนะ
งัดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ตามเลยพี่น้อง บักใหญ่ๆ ลูกนี่กระแดงน่ะ หมากซ้ำน้อย เนี่ย ปกติ หมากซ้ำใหญ่ๆ ไปหามาให้
ปกติทางบ้านเฮามันต้องมีข้าวปุ้นพี่น้อง
หมูนะมาให้เจ๊น่ะแดงน่ะ ซ้ำกับหมู
ซ้ำกับหมูมันยังน้อยโพด ซ้ำซักเครื่องแล้วเป็นหยังว่าซั่น
มันจะใหญ่เนาะ
โอ้ บ่ไหวดอก ย่านข้าวจุ้น ย่านข้าวปุ้นเขาเจ้าบ่พอกินพี่น้องเอ้ย คันเอามาใส่
เจ้าขาดงาน
เอ้ย เป็นเวรอยู่ เออ เอากินก่อน
โอ้ มาเด้อพี่น้อง กินกันเด้อพี่น้อง
บ่ย่านเบิด เพิ่นว่ามาเฮือนบุญนะพี่น้องเอ้ย มัน
มา
พากันสิงัดนะ พากันล้างมือมาแต่เฮือนแล้วบ่
ล้างเลยไร
เอ้ย ล้างแล้วจังมาพี่น้องเอ้ย ฮะ ไหน
มา มาพี่น้องมา
โอ้ ซีมก็เอาใหญ่แท้ซีม <laughs> บ่ได้เอาน้อยจักดีพี่น้องเอ้ย เอาใหญ่โลด
จองได้ซีม
เจอจองว่าซั่น
ใส่จองแล้ว
บ่ใส่บ่ได้ แขกคนก็บ่ทันได้เริ่มมาหลายดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังเป็นยามเช้าอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นตอนเช้าอยู่ มื้อนี้ก็วันตรงกับวันศีลเนี่ยพี่น้องเอ้ย
คนหลายบ่ไปบ้าน
หลายได้ หลายบ่ให้เว้า แล้วฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเบิด
แห้ง
แห้งเติบฝนน่ะ
แห้งก็ทั้งเฮาเด้
เออ
เฮายังพอได้ยิน
ก็จังว่าอันศาลาหม่องอันนั้นน่ะ
คนไปเบิ่งบุญบั้งไฟว่า
บ้านนาคำ มีฮอดลำเรื่อง นาคำโพนทัน
นาคำโพนทันพุ
แม่น
แต่ว่านาคำนาพวงนั่น
บ่แล้ว นาคำโพนทัน
ไผพวกลูกไปว่านนี่นะ แล้วผู้เชิญเจ๊น่ะแดงไปได้คนห้าม
โอ้ย ก็ไปสิฮู้จักว่าสิไป เออ คือว่าแต่แรกก็ไปรีบๆ อยู่จ้ะ ไปจนฝนเซา ไป ฝนเซาแล้วก็พากันมา มาบ่ทันแข่งฝนมาพร้อม ค่ำกึบ
มาบ้านเฮาแข่งมา
เป็นแนวใดวะ โอ้ ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่
เอาน้ำกิน งัดก็ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
คันบ่งัดบ่ได้พี่น้อง มาแล้วหิวเลย
น้ำบ่เย็น หิวแล้วพี่น้องเอ้ย มางัดอยู่ได้
มาแล้วก็ไปใส่เลย
แซ่บ ฝีมือไผวะ กอง กอง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย ผู้ อันนี้ก็แดงคือกัน หน้าหักแดงแต่แดงแต่ศพ เออ มา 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 มาเสิร์ฟตำบักหุ่งทันทีเลยพี่น้องเอ้ย
หยุด หยุด
พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งของอยู่ของกินกันแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เป็นลาบนะพี่น้อง
มากินนะโอ้ย ข้าวต้มตับ
โอ้ คำบ่หลายนะนี่แมงวันหลายพี่น้องเอ้ย ใครแต่บ่อยู่ใกล้คอกหมูเนาะ คันอยู่ใกล้คอกหมูแฮงกะเต็ก หลายพี่น้อง อยู่ใกล้คอกหมูนะ พี่น้อง สงสัยหิวแล้วล่ะ ไปหากินข้าวต่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอาแบบหน้าจ้าๆ เลยพี่น้อง ยังสำบายดีซั่นแล้วบ่ ถ้าเราเพิ่นบ่สำบายดีพี่น้องเอ้ย
ผ่านหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็เลยสบายดีใช่บ่
แม่น หิวแล้วพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็หิวแล้ว ไปกินกันพี่น้อง ยังว่ากันใหม่ ครับ ไปพี่น้องเอ้ย อยู่โดนเติบ ครับ ก่อนเช้าอันเมียโทรนำพี่น้อง ว่าจะไปฝากท้อง ก็เลยโทรนำ ไปฝากท้องก็เลยรอ เพิ่นก็เลยโทรนำอยู่ บ่ทันมา บ่ทันเมือ ชมบรรยากาศเมือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแถวทางเมือเด้อพี่น้องเด้อ ทางสองฟากทางนี่มันนาไผนามันเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ เขาเจ้าก็บ่ได้ถางบ่ได้หิง เพราะว่ามันเป็นแบบว่าทาง เว้าง่ายๆ ก็นาไผนามันก็บ่ยอมถางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮั้วไว้แล้วก็แล้ว อันนี้เฮ็ดฮั้วไว้แล้วก็เซยไผเซยมัน มาที่นี่ก็เลยบ่ได้ถอกได้ถางดอก มันจะเป็นสองฟากข้างคือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆ ก็เป็นธรรมชาติตอนนี้พี่น้อง ต่อไปบ่นี่ ย่านบ่มีฮอดธรรมชาติ แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ก้มหลายพี่น้อง บ่อยากเบิ่งว่าเบื่อเด้ว่าซั่น เพราะว่าสิว่าอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายช่องสาวสุย บ่าวใจเด้อพี่น้องเด้อ สิพากย์ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง